สวัสดีครับผมจิรเดชรถบ้านนะครับผมวันนี้นะครับมานำเสนอรถสวยๆแต่งหล่อๆให้พร้อมใช้อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเป็น BMW นะครับผมโฉม E60 นะครับ รุ่น 520D นะครับเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมแรงประหยัดนะครับทนทานไม่จุกจิกนะครับ จัดทรงจัด fitment ให้หล่อๆเลยนะครับผมล้อแม็กแท้นะครับขอบ19นะครับ part M5 รอบคันนะครับหล่อๆครับ สีดำสวยๆเงาๆนะครับผม สีสันผมให้90กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไฟท้าย LED นะครับผม ตัวนี้เจ้าของเบิกมาก็หมื่นกว่านะครับสปอยเลอร์หลังคาร์บอนนะครับ ปลายท่อเป็นคาร์บอนคู่นะครับ เดินตรงนะครับผมตั้งแต่ดาวไปนะครับจนถึงหม้อพักออกคู่นะครับ เดินเลสยกเส้นนะครับ เนี่ยครับหล่อๆเล้าๆนะครับ ตัวถังสวยนะครับไม่มีชนหนักนะครับผม ตัวจริงโคตรหล่อนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่ผมการันตีนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เอาไปไม่ต้องทำแล้วครับไปขับหล่ออย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองไปดูภายในกันนะครับ ภายในเก็บมาใหม่หมดนะครับผมเป็นเบาะหนังสีแดงนะครับตัดดำนะครับ ผ้าหลังคาดำนะครับ เจ้าของทำถึงมากนะครับเจ้าของเก่านะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับจอ Android นะครับ นี่ครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับขับหล่อได้เลยครับ หลังคาสวยใสๆนะครับบางๆ ไฟหน้าผมเปลี่ยนเลนให้ใหม่นะครับแล้วก็ทำ daylight นะครับทรง M4 นะครับไฟตัดหมอกเบิกใหม่นะครับคู่หน้านะครับ กระจังหน้าก็แต่งเป็นตัว M นะครับ4คู่นะครับผม คันนี้เดินท่ออินเตอร์มาใหม่นะครับเปลี่ยนอินเตอร์ใหม่แล้วก็เดินท่อใหม่หมดเลยนะครับของเดิมเป็นพลาสติกชอบแตกง่ายนะครับ เครื่องดีเซลนะครับผมแรงประหยัดนะครับ ห้องเครื่องสวยนะครับ การันตีนะครับตัวถังสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์นิ่มเรียบนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เดินท่ออินเตอร์ใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับใครหาเจ้า BM E60 อยู่นะครับผมคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับพร้อมขับหล่อๆได้เลยนะครับ เฉพาะแต่งกับเก็บงานเจ้าของทำมาไม่ต่ำกว่า 200,000 นะครับกว่าจะได้สภาพนี้นะครับผม คันนี้เป็นปี 2008 นะครับ 520D นะครับแรงด้วยประหยัดด้วยนะครับ ราคาเปิดไปที่ 339,000 บาทนะครับ ขายเงินสดนะครับผมพอรถปีเก่ารถยุโรปไฟแนนซ์ไม่ค่อยจัดแล้วนะครับขายเงินสดเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมเรียนเชิญนะครับ เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับตลาดรถยนต์ดีชัวร์ถนนกาญจนาภิเษกบางแคล็อก B1 นะครับ โทรนะครับ 092-460-4256 นะครับใครหาใช้ผมการันตีไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆครับ